แนวโน้มการจ้างงานในอนาคตกำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งปัจจัยสำคัญมาจากเทคโนโลยีสังคมและรวมไปถึงเศรษฐกิจค่ะ ทำให้แรงงานไทยและนายจ้างต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่เลยค่ะ คุยกันต่อใน Job Talk News ค่ะ ในยุคเศรษฐกิจดิจิตอลนะคะ การปรับตัวของนายจ้างและแรงงานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก การปรับตัวเพื่อให้เกิดการสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง จะช่วยให้ธุรกิจและแรงงานสามารถอยู่รอดพร้อมเติบโตในตลาดที่มีการแข่งขันสูงได้ค่ะ มีนจะขอมาสรุปประเด็นสำคัญนะคะ ทั้งฝั่งของนายจ้างและแรงงานกันค่ะ มาในฝั่งของนายจ้างกันก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง เน้นใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำงานมากขึ้น นายจ้างจะต้องพึ่งพา เอ ไอ หรือ Automation มากขึ้นนะคะ เพื่อลดต้นทุนและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานในองค์กรและทำให้ตำแหน่งงานที่มีรูปแบบการทำงานซ้ำๆเดิมๆลดลงค่ะ สอง นะคะ การจ้างงานแบบยืดหยุ่นค่ะ นายจ้างจะเลือกรูปแบบการจ้างงานแบบฟรีแลนซ์หรือสัญญาจ้างมากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงในการจ้างพนักงานประจำและความคล่องตัวในการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ สาม นะคะ สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ นายจ้างเริ่มเปิดรับรูปแบบการทำงานใหม่ๆ หรือว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการส่งเสริมความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้น เพราะวัฒนธรรมเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้พนักงานมีความพร้อมที่จะปรับตัว สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ สี่ นะคะ มุ่งเน้นที่ทักษะดิจิตอลมากขึ้น นายจ้างส่วนใหญ่นะคะ จะมองหาคนที่มีทักษะทางด้านเทคโนโลยี อย่างเช่นการเขียนโค้ด การวิเคราะห์ข้อมูล การตลาดดิจิตอล รวมไปถึงการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ค่ะ เพื่อสามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิตอลได้ค่ะมาในฝั่งของแรงงานบ้างนะคะ หนึ่ง ค่ะ การพัฒนาทักษะดิจิตอล แรงงานจำเป็นต้องพัฒนาทักษะทางด้านของเทคโนโลยีดิจิตอลให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดในอนาคตค่ะ สอง นะคะ การทำงานรูปแบบระยะไกลค่ะ แนวโน้มการทำงานรูปแบบ work from home หรือ hybrid นะคะ ยังคงมีความเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้แรงงานสามารถทำงานได้จากที่ไหนก็ได้ สิ่งนี้จะเพิ่มโอกาสให้แรงงานสามารถข้ามพรมแดนและเข้าถึงตลาดแรงงานในระดับโลกได้มากขึ้นค่ะ สาม นะคะ ต้องมี multi skill ค่ะ คนทำงานต้องสามารถที่จะพัฒนาทักษะการทำงานหลายๆด้าน เพื่อให้มีความยืดหยุ่นในตำแหน่งงาน และที่สำคัญนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของตลาดแรงงานได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ นายจ้างและแรงงานยังคงต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่องในยุคของเศรษฐกิจดิจิตอลค่ะ นายจ้างยังคงต้องลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีและด้านบุคลากรค่ะ ขณะที่แรงงานต้องพัฒนาทักษะในด้านของดิจิตอลและรวมไปถึงทักษะในหลายๆด้าน และการปรับตัวนี้จะช่วยให้องค์กรและคนทำงานนะคะ ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆได้ค่ะ ขณะที่แรงงานต้องพัฒนาทักษะด้านดิจิตอลนะคะ รวมไปถึงทักษะในหลายๆด้าน และการปรับตัวครั้งนี้จะช่วยให้องค์กรและคนทำงานสามารถก้าวเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิตอลที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆได้ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับตลาดแรงงานเศรษฐกิจอย่าลืมกดติดตาม Job Talk News หรือกดไลค์กดแชร์ช่อง jobbkk Official กันด้วยนะคะ